ตามด้วยตะวันแดงศักดิ์เพชรอะไรซิ่งครับซุปเปอร์เจ๋ง ศิษย์ออสการ์ขุนศึกเล็กต่อพรพลยิมกับเพชรโขงเจียมลูกแม่น้ำสองสี จากนั้นก็จะ เก็บคู่เก็บจบที่เราขึ้นเอาไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับจะเป็นเพชรอ่างเปานามิชาบูกับยอดเพชรทองปอพรพยิมครับ ตามด้วยทัชชัยลูกนาคำกับซุปเปอร์แมนสอสกุลนนท์นะครับเดี๋ยวสาวน้อยครับตองเอเกียรติพงษ์สิงห์กับพันพยัคฆ์สิงห์สำราญชัยนี่คือหมวดหลังคู่สำคัญครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูยกสองครับเปิดเกมเดินเข้าใส่แล้วครับยิ้มสยามครับ มีรอยปาดดำแม่อยู่ที่อกด้วยครับ ยัดซ้าย ดูครับสิบแสนก็เด้งตี ยัดมาอีก10 แสนตีซ้ายขวา ยัดซ้ายครับ ยิ้มสยาม
โอ้เตะฝั่งกรรมการเตะ
อาจารย์อุทัยก็มาขวางเอาไว้แล้วสับต่อครับ
เตะ
ตอนนี้อาจารย์ประดุงศักดิ์นอกจากผู้บรรยายก็ทำหน้าที่งานธนาคารด้วย งานเยอะหน่อยนะครับอาจารย์ประดุงศักดิ์ ไม่ให้ผิดพลาด เอาละครับค่อยๆนวดไปเรื่อยครับ นวดให้ นุ่มให้เนียนไปก่อน นวดให้นิ่มไปก่อนเพราะน่าจะ
น็อก
ดูใครนวดใครครับ
โอ้ยเสียอะไร น็อกพอดีบาท
ยังง่องเจ้าของยังง่องเจ้าของ <laughs> มาดูครับอาจารย์อุทัยก็สับเด้งไปเรื่อยครับให้นักมวยออกอาวุธครับ
เพื่อนละพันครับ เอา30,000เพื่อนละ3,000มีปัญญาไป
ผ่านไป3 ยกครับ
เอาไปนี่ใครจะได้ว่าเสีย เงินมันบ่ซ่าเราไปถามก่อนเขาก็ตีกันง่าย แต่ตีกับเขา
คู่ต่อไปก็มานั่งรอเลยนะครับ หน้าที่ของน้องเล็ก สอศักดีกับซุปเปอร์สายฟ้านะครับ ซุปเปอร์สายฟ้าเนี่ยมา 15,000 แล้วนะครับ
ทีมงานน้องเล็กเชิญมาครับ
ไว้ใจเขา
แล้วก็ตามด้วยตะวันแดงก็เก็บมากับซุปเปอร์เจ๋ง ทีมงานอบตออสการ์ครับ
ผมก็ลูกต้องหามตกใจเลย ขอ
แล้วก็ขุนศึกเล็กกับเพชรของเทียมด้วยครับเก็บมาด้วยนะครับ
ฮะ เรียนทนายเรียน เรียนล่าม ว่ามันเป็นดารา ได้ล่ะ ได้ล่ะงาม แล้วก็ที่นี่ สองวันที่ นายก มาลองเพลง งานเกษตรเขา สามารถลงไปไม่นะที่คนเรียนล่าง
ผ่านไปแล้ว2 ยกครับมาชมยกที่3เลยครับ
คู่ต่อไปกับขึ้นมาถ่าเลยครับเด้อ น้องเล็กกับซุปเปอร์สายฟ้าครับ ตามด้วยตะวันแดงกับซุปเปอร์เจ๋งนะครับแล้วก็ขุนศึกเล็กกับเพชรของเทียมเราเรียกประจำแหละครับ เป็นหน้าที่ของโฆษกอยู่แล้วนะครับ มาดูครับตอนนี้ เต็มตี
ตกใจ
น้องเล็กซุปเปอร์สายฟ้าครับเพื่อไม่เสียเวลา เชิญครับ แทนที่ไว้แทนที่ไว้ ตามด้วยตะวันแดงซุปเปอร์เจ๋งด้วย นี้ไม่ช้าครับ มาดู ตีซ้าย กรรมการผู้ผมชนกันอำเภอเมือง
โอ้ กลายเป็นของในรายการ
แต่วัน ขายเดือนละ2 ที่หกเนี่ยขาหมู ไปขายกินปีหมู รวม ได้ยาก คืออย่าง4 1 5 1แดงกวางวางลงกูสิบ่แซงบ่ เดือดร้อนเดือดร้อนนี่สายเลือดเด้อ
ออกได้ออกเลยครับ ยกสามแล้ว
ขอหาแต่ชนะ
โอ้ย
ขอแต่เหมือนเงินเข้าก็ได้กำไรเฮา
เดี๋ยวเขา ทำอีกแล้ว โอ้ย โอ้ต่างฝ่ายต่างตี
อย่าไปว่าเพิ่น ว่าสองคนมันเป็นบ่กล้ากินเบียร์แล้วมาไล่กินไปทางว่าเรายืนเบื้องต้นก็ได้เพราะว่าเวลานอนเราเปรียบ เอาจังซี่ต่อไปนี่ก่อนจะเปิดยกลมว่า 5 บาท
อ่า
ต่อไป
คู่ต่อไปจะได้เรียนเชิญหัวหน้าป้องกันสมศักดิ์อักษรดีนะครับ ขึ้นครองพวงมาลัยและมอบสนับสนุนด้วยนะครับ แล้วก็เรียนเชิญอบตออสการ์ครับขึ้นรับมอบครับ แจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับ คุณ สมศักดิ์อักษรดีคุณอุ๋นครับ คู่ต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งคู่เอกนะครับที่พี่น้องรอคอยครับ
ครับ
น้องเล็กสาวสตรีกับซุปเปอร์สายฟ้าสมุทรอุบล
ถึงเงินอีกแล้วอาจารย์
ถึงเงินถึงเงิน
ครับ ทีมงานซุปเปอร์สายฟ้าหาผู้บรรยายด่วนเลยครับ
หลังจาก คู่สำคัญแล้วนะครับต่อไปที่เพชรอ่างเปากับยอดเพชรทองนะครับ ทัชชัยกับซุปเปอร์แมนตองเอกับพันพยัคฆ์ เพชรบุญมีกับสมทรงแล้วก็ให้เป็นคู่พิเศษครับ
ได้หาสอง
เขียวมรกตอบตคำไฮใหญ่กับซาไกลูกนามึนนะครับ รับทราบไว้ก่อนนะครับ
พี่เลี้ยงออกครับ ยกที่สี่
มาดูครับทางด้าน คู่นี้ก็ยิ้มสยามกับ10 แสนครับเดินทางมาถึง ยกสี่แล้วนะครับ
ยกสี่ โอ้เอาใครจะแหลม
ดูเขายัดของอินสยามแข้งขวาของสิบแสนเลยครับ โอ้บวกศอกกันแล้ว
คุณสอบมาผมสอบไป
สิบแสนก็หายไประยะหนึ่งครับวันนี้กลับมาภาคสองนะครับ เอาละครับ โอ้เดินตีใช้ได้ครับสิบแสน ตีขยัน ขยันออกขยันตี
ซ้อมไม่ถึงเสร็จแน่นอน
ดูเสียงเชียร์เริ่มมาแล้ว เดินตี เอาละครับ ชวนทะเลาะชวนหาเรื่องไปเรื่อยครับ
หาเรื่องแบบนี้ไม่มีใครว่าอาจารย์ โอ้
หาเรื่องบนเวทีไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
อย่าหาเรื่องข้างล่างเวที
หากันจบเร็ว
<laughs>
ต่อเลยครับ เอาใส่เข้าไป
โอ้โหดูครับ เริ่มสี่ยกแห่งความมันครับ เดินใส่เร็วขึ้นครับนี่10 แสน
ประเภทช้าๆที่ทางจะไม่มีนะ
ไม่ใช่10 ล้านนะเนี่ยไม่ใช่1 ล้านนะ10 แสน
10 แสนเท่าไหร่อาจารย์
ไม่ใช่1 ล้าน
อ๋อ
10 แสนเหมือนเดิม จับมาเทได้ไหมเท
โอ้ เอาคนยาก
โอ้ หญิงสยาม อย่ายุบอย่าช็อตก็แล้วกัน
อย่าไปเหยียบสายไฟนะอาจารย์
เอาละครับ ลูกขยัน
หมดยกที่สี่
เอาละครับ ให้น้ำให้น้ำ มีคุณลุงที่ว่า ตอนนี้มาสมทบกับทีมของดอกจิกตระการพืชผลเหมือนกัน
เป็นทีมใหญ่ครับ
ทีมใหญ่มุมแดงก็คุณโฟกคุณคอมมานโด หรือว่าเพชรน้ำมูล
จบจากคู่นี้ มีดีมาให้ดูอีกแล้ว
เป็นยังไง
น้องเล็กซุปเปอร์สายฟ้า ชิงทุนการศึกษา 20,000
ป้า เดี๋ยวได้ดูครับท่านผู้ชมครับน้องเล็กซุปเปอร์สายฟ้า 20,000 ถ้าทำหน้าที่ผู้บรรยายด้วยแล้วก็ร้านธนาคารไปด้วยจะยากนะครับ เพราะว่าเขาจะมาให้เราพูดนั่นพูดนี่อยู่บ่อยๆ แต่ก็ต้องเป็นอิสระครับเจ้าหน้าที่ธนาคาร
อ่ะมาต่อกันยกสุดท้ายยกสั่งจ่ายครับยกที่5น้องเล็กซุปเปอร์สายฟ้า พอแล้วครับเมียพอ ขอบคุณครับทั้งสองสาว อ่ะยกสุดท้ายครับคู่นี้ ยกสุดท้าย
มาแล้วเสียงกลองเสียงแคน เจนเล่นเจนมาแล้ว ยกสุดท้ายนะครับยกห้าครับ
เก็บให้มันออกมาให้
เอาละครับ หญิงสยาม
บอล20 รอบ ฮะเอาอีบ่เอาก็ต่อบ่
น้องออมทรัพย์น้องออมทรัพย์หาคุณแม่ด้วยครับที่ประชาสัมพันธ์ น้องออมทรัพย์น็อกยกห้าครับแม่
โอ้โห
ธนพัฒน์กองทองน้องออมทรัพย์ติดต่อพบคุณแม่ที่ประชาสัมพันธ์ด้วยครับ จักปีแล้วครับจักปีแล้ว9 ปี9 ปีมาหาคุณแม่ในเด้อ อยู่หมองโพสกนี่ หมอง ทางสนามมวยทางเวทีมวยนี่นะ น้องออมทรัพย์ครับน้องออมทรัพย์ อยู่ตรงไหนครับ มาพบคุณแม่ด้วยครับ
ตายนะแม่
ให้กำลังใจ ผู้แพ้ดีใจกับผู้ชนะเหมือนเดิมครับ
เข้าสู่ได้เลยมันก็บอกแดงเนาะเอาบ่
ยิ้มสยามปอพรพูนยิม
เอาได้ดูได้ยัง
ให้กำลังใจสิบแสนด้วยนะครับ
เสียวร่องเยียงไงเหรอ
อ่ะเก่าผ่านไปครับใหม่มาแล้ว
คน เอาไปใส่กับข้าว
พี่น้องที่เคารพครับมาดูอีกหนึ่งคู่เอกครับ
คอยเอาไว้คอยตีให้
ทางด้านมุมแดงครับ ไอเสือร้ายจากนาโหนน้อยแหละครับ น้องเล็ก ส.ศักดี
ส่วนนักชกฝ่ายน้ำเงิน ซุปเปอร์สายฟ้า สันติ อุบล